ฮิวมาครับ แปลงร่างครับ ปุ๊บ เห็นไหมเนี่ย มันยืนนิ่งเลยเห็นปะฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะผมก็วันนี้อยู่ช่อง SunnyDay เองจ้ากับเกม Cookie Run Kingdom นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาทำการรีวิวนะครับตัวละครใหม่นะครับ หรือคุกกี้ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ที่เพิ่งเข้าเกมมานะครับ ผมก็ได้มันมาแล้วนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ เป็นคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางนั่นเองนะครับ ก็ตัวคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางเนี่ยจะเป็นสายจู่โจมนะครับแล้วแนวหน้านะครับผม อ่ะ ก็ status ที่ผมไปลองทำมาก็ประมาณนี้เนาะ อ่าท็อปปิ้งที่ใส่ก็จะเป็นทางด้านของลดความเสียหายนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวทางด้านของ skill นะครับ ตีลังกานะครับ ก็คือคุกกี้เจ้าจิ้งจอกเนี่ยจะทำการแปลงร่างนะครับ สร้างความเสียหายรอบตัวนะครับ สร้าง debuff ดึงดูดนะครับ แล้วก็ดวงไฟวิญญาณนะครับ จะลอยออกไปนะครับ เพื่อสร้าง การโจมตีที่รุนแรงขึ้นนะครับ จากระยะไกล แล้วก็จะกลายเป็นจิ้งจอกอีกครั้งหนึ่ง ก็คือ เจ้าตัว คุกกี้จิ้งจอกเก้าหางเนี่ย เวลาเขาอยู่ใน โซนเขาเรียกอะไร ในการต่อสู้นะครับ เขาก็จะกลายเป็นเขาจะเป็นตัวจิ้งจอกก่อนนะครับ แล้วพอ skill cooldown เขาไปถึง เขาจะทำการแปลงร่างกลายเป็น ตัวเจ้าหญิงนะครับ จิ้งจอกเก้าหางอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำความเสียหายโดยการโจมตีระยะไกลนั่นเองนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผม แล้วก็เวลาเขาใช้ skill ตอนแปลงร่างเนี่ย เขาจะได้ buff ดึงดูดด้วยนะครับผม buff ดึงดูดก็คือเหมือนการยั่วยุนะครับเหมือนแบบเป็นการขัด skill ศัตรูนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ ในระยะเวลาหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมได้ลองใช้เล่นดูนะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองมาดูทางด้านของอ่า gameplay กันสักหน่อยแล้วกันว่าตัวของอ่าคุกกี้ รถจิ้งจอกเก้าหางเนี่ย เอ่อเหมาะหรือเปล่านะครับในการเอามาลงใช้เล่นนะ ก็เดี๋ยวเอามา เล่นในด่านนี้แล้วกันนะครับ ผมคุกกี้อ่าเจ้าตัวอะไรนะ เจ้าตัวน้องจิ้งจอกเนี่ยมาลองเล่นในด่านสามดูแล้วกันนะครับ โอเคนะผมเอาตัวเดียวเลยแล้วกันนะเวลยี่สิบเจ็ดนะครับ ไม่รู้ว่าจะสู้ไหวไหมใส่สมบัติไปด้วยแล้วกันนะ ตั้งทีมนะครับ สมบัติที่ใส่เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ เอ่อเป็น เพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เป็นเพิ่ม ที่เหมาะๆนะฮะ น่าจะเป็นในไอตัวอันนี้นะครับ ลูกกวาดแสนสมุทรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกด auto ไปเลยแล้วกันเนาะ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวการตายด้วยดีกว่าไหม เอาตัวของ นี่แล้วกันนะครับ <coughs> คาตารุ่นสามมาด้วยนะครับ ยืนคู่กันนะ กัน เจ้าตัวจิ้งจอกเก้าหางผมเนี่ยมันตายแล้วกันนะ ก็ผมไม่แน่ใจว่าตัวเดียวมันจะพอไหวหรือเปล่านะ อืม มาดูกันนะครับ ผมเอาตัวคัสตาร์ดมาฮิวแล้วกันนะ โอเคนะครับ อ่าเนี่ยครับเขาเวลาเขาใช้ skill ครับเขาจะแปลงร่างปุ๊บแล้วรอบรอบตัวเนี่ยจะทำอ่าความเสียหายเนาะเนี่ยเราก็จะกลายร่างนะครับเขาจะมีการโจมตีระยะไกลแทนนะครับ เนี่ย เจ้าตัวคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางเนี่ยเป็นตัวคุกกี้ที่ค่อนข้างตีเร็วมากเลยนะเนี่ยดูนะครับ ตีเร็วมากๆนะฮะ แปลงร่างปุ๊บเนี่ยครับ ก็จะโดน damage นะครับ แล้วเขาตอนที่เขาอยู่ในร่างนี้เขาจะทำการอ่าการโจมตีไกลนั่นเองนะครับเปลี่ยนจากโจมตีระยะใกล้เป็นโจมตีไกลนะ โอเค นี่ ทีมที่เหมาะกับเขาก็คือเล่นเป็นสองแท้งนะครับก็คือใช้ ตัวคุกกี้อ่า เจ้าตัวจิ้งจอกเก้าหางแล้วก็อะไรประมาณนี้คือเวลาเขากลายร่างเนี่ยทำให้เขาตีแรงมากๆเลยนะครับแต่อย่างเงี้ยแย่แล้วนะครับให้จิ้งจอกเก้าหางเดินกลับมาก่อนนะฮะ โอเค ตีค่อนข้างแรงนะอยู่ที่ประมาณ สองพัน สามพัน นะเพราะเราใส่ท็อปปิ้งเป็นลด damage นะ เขาก็ไม่ลด damage อะไรมากเนี่ยเนี่ยเวลาเขาตีระยะไกลเนี่ยจะเป็นความเสียหายที่รุนแรงกว่าเดิมนะ คือเนี่ยเขาตีธรรมดา สองพัน นะครับแต่แต่เขาแปลงร่างปุ๊บเนี่ยเขาจะตีธรรมดาประมาณ สี่พัน ติดที่ก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ อะไรประมาณนี้ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวพอผมจะพาทุกคนลองเอาตัว คุกกี้เจ้า จิ้งจอกเก้าหางเนี่ยไปเล่นในด่านเจ็ดด่านอ่าด่านเจ็ดกันแล้วกันเนาะด่านหกด่านเจ็ดนะครับนี่เดี๋ยวทีมที่ผมจะใช้ก็จะเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะครับแล้วก็ใส่สองแท้งนะครับก็เล่นแบบนี้นะครับผม ชะเอมเอ้ยไม่ใช่ชะเอมกับ เอเปโซนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของค้างคาวมานะครับ ก็ทีมนี้เนี่ยจะเน้นทางด้านของการโจมตีบอสด้วยนะครับแล้วก็ใช้สองตัวนี้เป็นการยืนนั่นเองนะฮะ โอเคทีมพลังหกหมื่นเนาะไป คือถ้าใครมีตัวสมุนไพรนะจะดีมากนะครับเพราะจะทำให้ตัวคุกกี้แนวหน้าของเรามันยืนได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ ทางด้านสมบัติเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะฮะก็นี่เห็นไหมปึ๊บก้าวหางไปครับทำการเนี่ยเห็นไหมจะมีการเหมือน เอ่อดึงดูดศัตรูนะครับคือ ทำให้ศัตรูมัน ไม่โจมตีแนวหลังอ่ะจะตีจะประมาณแนวหน้าอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่แปลงร่างครับ คือถามว่าเป็นคุกกี้เอ่อไอ้เจ้าตัวคุกกี้รสอันเนี้ยมันดีไหมนะจริงที่จอหางก็อยู่ใน คือถ้าในบรรดาตัวแท้งเนี่ยไม่ใช่ตัวแท้งตัวแบบยืนแถวหน้าเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้าให้ผมให้คะแนนก็ประมาณ A บวกนะสำหรับตัวคุกกี้ตัวนี้เนาะ ทางด้าน skill อะไรเงี้ย อ่าฮะปึ๊บ ถึงบอสแล้วนะครับ ค้างคาวมันกัดตายมั้งเนี่ยดูแล้ว โอเคครับแปลงร่างนี่ เรียบร้อย ก็ทีมผมมันแรงอยู่แล้วเนาะไอตัวแนวหลังนะครับ ก็คือเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็เป็น skill ที่แบบ ถามว่าใช้อ่า เหมาะไหมก็เล่นได้นะครับ เป็นตัวละครที่เล่นได้นะครับ เล่นใน episode เจ็ดดูแล้วกันนะ เจ็ดที่ว่ายากแล้วเนี่ยจะพอผ่านไหมนะครับ ก็ผมยังถึงเจ็ดยี่สิบเจ็ดอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิววิธีการผ่านเจ็ดยี่สิบห้ากับยี่สิบเก้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ยังไม่ได้มาเล่นเนาะ ก็เดี๋ยวไปลองนี่ก่อนเลยแล้วกัน เป็นด่านเจ็ดอ่ายี่สิบห้านะครับ ที่มัน มีแต่เจ้าตัวเนี้ยปีศาจหนังสือเนี่ยที่มันค่อนข้างยากในช่วงตอนที่เรามาเจอแรกๆเนาะ ดูซิว่าไอ้เจ้าตัวจิ้งจอกเก้าหางเราเนี่ยจะยืนได้ไหมนะครับ ไปไปดูกัน เข้าไปโฟโวครับจิ้งจอกเก้าหางแปลงร่าง นี่นะครับ แปลงร่าง ตอนเขาแปลงร่างเนี่ยจะเป็นสายตีที่แรงมากๆตัวหนึ่งนะฮะ อืม แต่ตอนนี้คือเอพิโซเอ่อเอพิโซผมมันแรงมากนะมันก็ทีเดียวมอนก็ไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> โอเค นี่เก้าหางแปลงร่างครับปุ๊บนี่ครับการยั่วยุเห็นไหมเหมือนเป็นการดึงดูดอะไอตัวศัตรูมันจะนิ่งๆเลยอะมันแทบจะไม่ตีเลยอะมันจะแบบ เข้ามาโจมตีจิ้งจอกเก้าหางแต่มันติดตัวลดนมไงเออก็เลยเข้ามาตีไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวดูนะฮะเขาจะแปลงร่างอีกรอบหนึ่งเนาะ ฮิวมาครับแปลงร่างครับปุ๊บเห็นไหมเนี่ยมันยืนนิ่งเลยเห็นปะ เออโดนไปคือแบบเหมือนโดนขัด skill stun ไปเลยทันทีนะเวลาจิ้งจอกเก้าหางแปลงร่าง แต่ตัว skill เนี่ยค่อนข้างเป็นวงที่แคบนิดนึงเนาะเพราะมันอยู่ในบริเวณของจิ้งจอกเก้าหางก็คือบริเวณแนวหน้านะแถวหน้าของฝั่งตรงข้ามเลยเนี่ยเข้าไปปุ๊บยั่วยุเห็นไหมยืนนิ่งไปพักหนึ่งเลยนะครับประมาณวิสองวิได้นะครับ อันนี้คือจิ้งจอกเก้าหาง <laughs> เดินวงตีนนะทุกคน ไอตัวลดนมผมมันไม่ได้กด skill ไอ้นี่ไงคือถ้าลดลดนมมันได้กด skill อันนี้ปุ๊บมันก็จะรอดเนี่ย เมื่อกี้คือดึงดูดมาแล้วดึงดูดมาโดนตัวเอง <laughs> นะครับผมอ่ะเนี่ยดึงดูดมาโดนตัวเองเนี่ยข้อเสียคือมันดึงดูดแล้วปุ๊บมันไม่ได้ไปยืนแถวหลังนะครับก็คือไอตัวแทงเราเนี่ย ไอตัวแทงเรามันไม่ไม่ได้ทันได้ออก skill ยั่วยุเนาะคือ ไอตัวจิ้งจอกเก้าหางเป็นแบบเขาอะไร เป็นแบบยังไงดีคือยั่วยุศัตรูเข้ามาดึงดูดให้แบบมาตีตัวมันเองอ่ะคือมันจะกลายเป็นอ่าสาย สายโจมตีระยะไกลเวลามันแปลงร่างเป็นอ่าร่างเจ้าหญิงเนาะ พอเป็นสายโจมตีระยะไกลปุ๊บอ่าศัตรูที่โดนดึงดูดเนี่ยมันก็จะจะมาเข้ามาโจมตีตัวจิ้งจอกเก้าหางนะครับแต่มันจะติดแท้งนั่นเอง นะ เดี๋ยวมาดูทางด้าน พี พี กันสักหน่อยแล้วกันนะครับก็ตัว พี พี เนี่ยอ่าถามว่า พอเล่นไหวไหม นิดนึงเนาะเดี๋ยวผมลองเอาตัวจิ้งจอกเก้าหางนะครับตอนนี้ทีมที่ผมใช้เล่นเนาะ อ่ะนี่ละกันนะครับทีมที่น่าจะพอไหวอยู่ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูว่าเจ้าจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยพอเล่น พี พี ได้ไหมแล้วเราก็จะไปสรุปกันอีกทีว่าเราอ่าตัวจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยน่าใช้ประมาณไหนแล้วกันนะครับ อุ๊ยตาย <laughs> ตัวฉันนี่นุ่มนิ่มจังโหนุ่มนิ่มจริง เวลาเขาแปลงร่างแล้วเนี่ยคือแบบอ่า ไอ้นี่เขาเปราะบางมากฮะโอเคฮะ นี่ฮะตอนนี้โดนเอ่อรวบเนาะก็เขาจะไม่โดนขัด skill เนาะเพราะเอ่อเขายังไม่ได้ออก skill นะครับนี่เข้าไปครับยั่วยุทีหนึ่งนะครับเนี่ยยืนนิ่งเลยทีนี้เห็นไหมเมื่อกี้รถนมกับไอ้ตัวนี้มันโดนยืนนิ่งเลยนะฮะ แต่ผมว่าไม่ไม่ชนะแน่เลยวะ <laughs> โดนดูดก่อนด้วยอืม โหจะตายไปแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยเขามีเขามีสมุนไพรอ่ะถ้าตี้เนี้ยมันมีสมุนไพรก็จะเล่นได้อยู่นะแต่มันไม่มีสมุนผมไม่มีสมุนไพรนะฮะ รวบไป เออ เออ เหลือรสนม โอเครสนมสู้กัน อะไรวะเนี่ย โอเคครับก็ เลเวลเขาสูงกว่าด้วยแหละนะครับเนี่ยเลเวลผมมันยังยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดอยู่นะครับถ้าทำสักสามสิบน่าจะพอยืนไหวนะครับแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งห้าอันนะครับที่เป็นลดความเสียหายก็น่าจะยืนไหวอยู่นะครับ โอเคครับทุกคนมาเรามาสรุปกันดีกว่าว่าเจ้าตัวจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยน่าเล่นไหมนะครับผมก็สำหรับ ในความคิดผมนะก็เอาไปเล่นใน พี วี อี ดีกว่านะครับส่วน พี วี พี เนี่ย ต้องให้เลเวลสูงกว่านี้นิดนึงนะครับในระดับผมในประมาณเวลสามสิบขึ้นไปเนี่ย น่าจะพอไปเล่นได้เพราะเพราะมีเขา skill ตัวยั่วยุของเขาเนี่ยไอตัวดึงดูดของเขาเนี่ย จะทำให้อีกฝั่งเนี่ยเข้ามาตีเขานั่นเองเนาะ เออนะแล้วก็เป็นตัวละครที่น่ารักตัวหนึ่งเลยนะครับนะ ก็ให้เอ่อให้คะแนนนะก็คือถ้าด้านทางด้านของเอ่อ พี วี อี ลงด่านนะครับก็อยู่ในระดับ A บวกนะครับทั้งพลังเอ่อทางด้านโจมตีแล้วก็การยืนแทงเลยนะครับ ส่วนทางด้านของ พี วี พี เนี่ยยังอยู่แค่ B เนาะตัวอื่นยังทำงานได้เอ่อยังใช้งานได้ดีกว่านะครับอย่างเช่นพวกดาร์ช็อกโก้อะไรเงี้ยยังเล่นได้ดีกว่าเจ้าตัวเอ่อ น้องจิ้งจอกเก้าหางนะครับแล้วก็ตัวน้องเนี่ยอ่าสามารถหาได้แค่กิจกรรมเท่านั้นนะตอนนี้นะครับวิธีหาตัวน้องยังได้แค่กิจกรรมรูเล็ตเท่านั้นนั่นเองนะครับผม โอเคครับทุกคนก็ถ้าใครชอบก็ ลองเอามาปั้นลองมาเล่นดูแล้วกันเนาะเจ้าตัวจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยก็คือเอามาเล่นได้นะครับแต่ไม่ได้เป็นตัว top meta อะไรนะครับก็เอามาเล่นสนุกสนุกได้นะครับผมทำคอนเทนต์สนุกสนุกฮาๆได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะสำหรับตัวน้องจิ้งจอกเก้าหางก็ ฝากไว้ลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับกับการรีวิวตัวละครคุกกี้อะไรนะครับก็รอติดตามชมได้ที่ช่อง SunnyDay เองจ้านะครับผม ก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ part หน้าครับผมบ๊ายบายครับ